สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในคลิปที่แล้วมานาได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง Malignant Narcissist นะคะ ว่าเขาเป็นคนลักษณะประเภทไหน หรือว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังเนี่ย มานาขอพูดออกตัวเลยนะ วันนี้มานาจะต้องอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เพราะว่าเรื่องมันยาวแล้วก็รายละเอียดเยอะนะ มานาไม่อยากจะตกหล่นอะไรนะคะ Narcissist แบบ Malignant เนี่ยนะ คือคนที่มีระดับความรุนแรงในการเป็น Narcissist แบบขั้นสุด คือมีคุณสมบัติส่วนใหญ่เนี่ยจะว่าไปเหมือนกับ overt กับ covert narcissist นะคะ อย่างเช่น มีอีโก้สูง มีความเย่อหยิ่งทะนงตน เชื่อว่าตัวเองดีเหนือกว่าคนอื่น มีความคิดต่อต้านสังคมหรือขัดแย้งกับคนอื่นอยู่เสมอ ก็เลยมีนิสัยชอบตำหนิวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น มีมุมมองต่อตัวเองที่บิดเบือนดีเกินจริงนะคะ แล้วก็ไม่มีความเมตตาสงสารปราณีเห็นอกเห็นใจคนอื่น อันนี้คือคุณสมบัติทั่วไปที่ narcissist ที่เรารู้จักกันนะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Malignant Narcissist แตกต่างไปก็คือ Narcissist ประเภทนี้เขาจะมีความรู้สึกพารานอยด์ รู้สึกวิตกกังวล มีความคิดว่าตัวเองถูกปองร้ายอยู่เสมอนะคะ คือคิดไปเองว่ามีคนจ้องจะทำอะไรสักอย่างกับเขาที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ทีนี้คำว่า Malignant Narcissist เนี่ยมันก็คล้ายกับคำว่า vindictive narcissist ที่มานาพูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ตรงที่ว่ามันไม่ใช่คำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการนะ คำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการของคนที่เป็น narcissist เนี่ยก็คือโรคความผิดปกติทางบุคลิกภาพชื่อ Narcissistic Personality Disorder หรือที่เรียกตัวย่อว่า เอ็น พี ดี ใช่ไหมคะ ทีนี้คนที่เรียกได้ว่าเป็น Malignant Narcissist เนี่ยเขาไม่ได้เป็นโรค เอ็น พี ดี แค่อย่างเดียวนะ แต่เขายังเป็นโรคความผิดปกติทางบุคลิกภาพอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Antisocial Personality Disorder หรือ เอ พี ดี นะคะ ซึ่งน่าจะแปลเป็นไทยได้ว่าโรคต่อต้านสังคมนะ ทีนี้ถ้าดูถึงในแง่ของโรค N โรค เอ พี ดี เนี่ย โรคต่อต้านสังคม เขาก็จะมีแบ่งคนที่เป็นโรคนี้ได้อีกสองประเภทนะคะ ก็คือ sociopath กับ psychopath ซึ่งมานาเดาว่าคุณผู้ชมน่าจะคุ้นหูกับคำว่า psychopath นะคะ เพราะว่ามันมักจะไปเกี่ยวข้องกับฆาตกรโรคจิต หรือว่าคนที่มีใจอำมหิตประมาณนี้ใช่ไหมคะ แบบคนที่ฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็นอะไรประมาณนี้ เพราะอย่างนี้แหละผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาบางคนเขาก็เลยเชื่อว่า Malignant Narcissist เนี่ย เพราะว่าเขาเป็นควบกันใช่ไหม เป็นทั้งโรค เอ็น พี ดี ด้วย แล้วก็เป็นโรคต่อต้านสังคมด้วย พอรวมกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยความรุนแรงของของอาการโรคเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างเลยถ้าเทียบกับคนที่เป็นไซโคพาธ ในแง่ของพฤติกรรมการต่อต้านสังคมและการไร้ความสงสารเมตตาปราณีผู้อื่นนะคะ เพราะเหตุนี้เลยทำให้คนที่เป็น Malignant Narcissist เนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่น่ากลัวมากเพราะว่ามีระดับความโหดเหี้ยมอำมหิตมากกว่า Narcissist ทั่วไปนะคะ Malignant Narcissist เนี่ยเป็นคนที่ชอบ manipulate คนอื่นก็คือชอบชักจูงชักใยหลอกล่อให้คนอื่นให้ตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยที่ไม่สนว่าคนอื่นจะเดือดร้อนเสียหายหรือว่าเจ็บปวดขนาดไหน ซึ่ง อันนี้จะว่าไปก็เหมือน Narcissist ทั่วไปแต่ว่าอย่างที่บอกนะระดับความโหดเขาโหดกว่าเยอะนะคะ แล้วก็คุณสมบัติอย่างอื่นที่ที่นำเสนอถึงว่าเขาอาจจะเป็น Malignant Narcissist เนี่ยก็มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง มีมุมมองต่อทุกอย่างแบบขาวดำเท่านั้นรวมไปถึงการมองคนอื่นเขาก็มองเห็นเป็นแค่เพื่อนหรือศัตรูพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่มองอะไรแบบสุดโต่งไม่ไม่ดีก็ดีเลยเลวก็เลยเลวเลยขาวก็ขาวเลยดำก็ดำเลยเป็นเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อนจริงๆเลยแล้วถ้าไม่ใช่เพื่อนก็กลายเป็นศัตรูเลยทันทีนะคะคือ ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันมีตรงกลางเสมอนะแต่เขาจะมองไม่เห็นตรงกลางเลยนะคะ คุณสมบัติข้อที่สองก็คือเป็นคนที่ชอบเอาชนะแบบสุดๆคือจะทำยังไงก็ได้ขอแค่ให้ได้ชนะโดยที่ไม่สนว่าการเอาชนะให้ได้ของตัวเองนั้นจะส่งผลอะไรกับคนอื่นบ้างเพราะเหตุนี้ไม่ว่า narcissist malignant narcissist นะเขาจะเดินไปทางไหนเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเขาจะทิ้งความหายนะความเจ็บปวดความฉิบหายวายป่วงตามหลังเป็นทางเขาอยู่เสมอนะคะ คุณสมบัติข้อที่สามก็คือ Malignant Narcissist ไม่สนไม่แคร์ว่าตัวเองจะทำให้คนอื่นเจ็บปวดเสียใจขนาดไหนแล้วเผลอๆยังรู้สึกชอบใจยังรู้สึกสะใจอีกด้วยนะคะการที่ได้ทำร้ายคนอื่นเนี่ยทำให้ Malignant Narcissist รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจสามารถจะ ทำให้คนนั้นเนี่ยเจ็บปวดหรือเสียหายยังไงก็ได้นะ คุณสมบัติข้อที่สี่ของ Malignant Narcissist นะคะก็คือเขาจะทำทุกอย่างที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นผู้แพ้ หรือเสียผลประโยชน์หรือว่ามีอุปสรรคขัดขวางอะไรก็แล้วแต่หรือมีอะไรเกิดขึ้นทำให้เขาอดได้ในสิ่งที่ต้องการเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่กำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วให้ตัวเองได้ในสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะอุปนิสัยของคนที่เป็น Malignant Narcissist นะว่าเขาเป็นคนยังไงอันนี้คือมานาจะพูดเฉพาะในแง่ของอาการของโรคต่อต้านสังคมเท่านั้นนะคะคือโรค เอ พี ดี นะ เพราะว่าคุณผู้ชมที่ดูช่อง Mind Meds มาสักระยะเนี่ยจะทราบอยู่แล้วนะว่าคนที่เป็นโรค เอ็น พี ดี หรือเป็น Narcissist เนี่ย ลักษณะอุปนิสัยของเขามีอะไรบ้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูคลิปเรื่อง Narcissistic Traits หรือว่าลักษณะอุปนิสัย Narcissistic ที่มีด้วยกันเก้าข้อนะคะมานาก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูลักษณะอุปนิสัยของ Malignant Narcissist ที่เป็นอาการของโรคต่อต้านสังคมนะคะ เขาก็มีดังนี้ หนึ่ง เป็นคนที่ชอบล่วงละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นอยู่เสมอ ชอบก้าวก่าย ชอบเอาเปรียบ ไม่เคารพคนอื่น สอง นอกจากจะไม่ไม่เคารพคนอื่นแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ให้ความเคารพในกฎเกณฑ์ต่างๆอีกด้วย จึงมักมีพฤติกรรมชอบทำผิดกฎเกณฑ์และผิดกฎหมายอยู่เสมอ สาม ชอบที่จะหลอกลวงหลอกล่อคนอื่น วางกับดักให้คนอื่นมาติดกับ หรือวางแผนเล่นงานกลั่นแกล้งคนอื่นเพื่อความสนุกสะใจส่วนตัว หรือเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่ตัวเองต้องการ พูดง่ายๆก็คือว่า Malignant Narcissist Narcissist เนี่ยเขามองเห็นความทุกข์หรือความเดือดร้อนของคนอื่นเป็นเรื่องตลกนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่า อาการหนักกว่าคนที่เป็น Narcissist ทั่วไปไม่ว่าจะแบบ overt หรือ covert นะ สี่ เป็นคนที่ชอบตัดสินใจอย่างฉับพลัน ไม่มีการคิดให้รอบคอบหรือคิดถึงผลที่จะตามมา ห้า เป็นคนที่มีกิริยาท่าทางที่ห่ามก้าวร้าว หก มีพฤติกรรมชอบทำในสิ่งที่มีความเสี่ยง น่ากลัวหรือเป็นอันตราย เจ็ด เป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ดูเหมือนไม่มีความรับผิดชอบ ไม่สามารถที่จะทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวหรือทำตามคำสั่งได้ แปด เวลาที่ การมีการกระทำหรือคำพูดอะไรของตัวเองสักอย่างไปส่งผลเสียให้กับคนอื่น Malignant Narcissist จะไม่รู้สึกผิด ไม่สำนึกผิด ไม่รู้สึกแย่กับสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่รับรู้ถึงผลเสียที่เกิดขึ้นกับคนอื่น ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอา อาการของโรคทางโรคต่อต้านสังคมที่มานาเล่ามาตะกี้เอามารวมกับอาการของโรค เอ็น พี ดี นะคะ Malignant Narcissist เนี่ยเขาจะเป็นคนประมาณนี้นะ หนึ่ง เป็นคนที่มีความหยิ่งยโสโอหังเห็นแก่ตัวและเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางอย่างสุดๆ สอง ไม่แคร์ไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นถึงความรู้สึกและความต้องการของคนอื่น สาม ชอบที่จะหลอกลวงหลอกล่อวางแผนโกหกคนอื่นเพื่อความสนุกส่วนตัวหรือเพื่อให้ได้ หรือเพื่อให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์บางอย่าง สี่ เป็นคนที่กระหายในอำนาจอย่างมาก ห้า ถ้าถูกใครวิพากษ์วิจารณ์ Malignant Narcissist จะต้องล้างแค้นคนนั้นให้จงได้ หก มีความคิดเพ้อฝันเกี่ยวกับการได้ขึ้นครองอำนาจ การได้ควบคุมคนอื่นอยู่เสมอ เจ็ด ไม่มีการรับรู้ผิดชอบชั่วดี ไม่มีการสำนึก ไม่มีความรู้สึกแย่ใดๆต่อการกระทำของตัวเอง ซึ่งพูดเลยว่าอันนี้ถือได้ว่าแตกต่างจาก Narcissist ทั่วไปทั้งแบบ overt และ covert นะคะ ที่ในใจเขาจะรู้สึกผิดนะ แต่ว่าจะแสดงออกมาว่าไม่รู้สึกผิด ก็เลยทำให้ไปเกิดเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็น conflict ข้างในว่า ก็ไม่อยากจะรู้สึกผิด แต่จริงๆก็รู้สึกผิดนะมันเลยไปไปเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า core shame หรือที่มานาแปลว่า ความรู้สึกอัปยศอดสูนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ว่า narcissist รู้สึกผิดไหมเนี่ยมานาเคยพูดเอาไว้นะ ในคลิปเรื่อง narcissist รู้ตัวไหมว่าตัวเองกำลังทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูคลิปเรื่องนี้นะคะ มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะคะ สรุปก็คือว่าถ้าเป็น narcissist แบบธรรมดาใช่ไหมแบบ overt กับ covert เนี่ย เขารู้ผิดชอบชั่วดี แล้วเขาก็รู้สึกผิดด้วย แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำไม่ดีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น malignant narcissist เนี่ย ใจเย็นจะไม่ใช่ใจเย็น เลือดเย็นมาก คือทำผิดก็ไม่รู้สึกผิดอะไรเลยนะคะ อันนี้ที่ไปคล้ายกับ psychopath นะ ข้อที่ แปด นะคะ Malignant Narcissist เป็นคนใจร้ายใจดำใจอำมหิต มีความสุขความสะใจบนทุกข์ของคนอื่น ซึ่งตรงนี้ก็ ค่อนข้างแตกต่างจาก overt กับ covert narcissist เหมือนกันนะ คือเขาก็เขาก็รู้สึกดีแหละที่เวลาตัวเองทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ได้ แต่ว่าจะไม่ได้อำมหิตขนาดขนาด malignant narcissist นะคะ เก้า มีความก้าวร้าวทำพฤติกรรมก้าวร้าวใส่คนอื่นอยู่เสมอ ซึ่งอันนี้ก็ต่างจาก narcissist ทั้งแบบ overt กับ covert นะ แบบ overt เขาจะต้องแสดงความป๋า ความใจดี ความหน้าใหญ่ใช่ไหม ความเปย์อะไรอย่างเงี้ย ความแบบอลังการของเขาอะส่วนแบบ covert จะแบบฉันเป็นคนน่าสงสาร ฉันเป็นคนที่ถูกคนอื่นกลั่นแกล้ง ฉันเป็นคนที่มีแต่โชคร้าย คือจะออกแนวแบบอ่อนแออ่อนแอแบบเป็นผู้ถูกกระทำนะ แต่ว่าถ้าเป็น malignant narcissist เนี่ย เขาจะแบบ ก้าวร้าวอย่างที่มานาพูดนะคะ สิบ เป็นคนที่ paranoid ไม่ไว้ใจคนอื่น หวาดระแวงคิดว่าคนอื่นไม่ประสงค์ดีกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ที่มานาเล่ามาทั้งหมดพูดเลยว่าวันนี้เริ่มจะยาวแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่จบเกี่ยวกับเรื่องของ malignant narcissist นะ ในคลิปหน้ามานาจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ถึงสัญญาณบ่งบอกว่าคนนี้อาจจะเป็น malignant narcissist นะคะ แล้วก็ เราจะมีวิธีการรับมือกับ narcissist ประเภทนี้ได้ยังไงบ้างนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ